ครับก็สวัสดีครับ พบกับผมเดอะมอนเช่นเคยครับ วันนี้จะมารีวิว เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยปลดหนี้ให้ชมครับ ว่าสวยงามขนาดไหนครับ สมกับที่รอคอย มาหลายเดือนหรือเปล่าครับ เดี๋ยวจะมาส่องพามาส่องดูครับ ว่าจะสวยขนาดไหน นี่ครับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์รุ่นรวยปลดหนี้ครับ ปี 2563 ครับ 2563 ครับหลวงพ่อพัฒน์อายุ 99 ปีครับ เนื้อนี้จะเป็นเนื้ออัปปากาครับ อัปปากาลงยาธงชาติขอบแดงครับ ซึ่งจำนวนการสร้างก็999 เหรียญครับ เนื้ออัปปากา ลงยาธงชาติขอบแดงหน้ากากทองครับ ซึ่งก็มีความสวยงามครับ ลงยาแดงข้างล่างครับ เดี๋ยวจะพามาส่องดูครับ ว่าสวยยังไงครับ ก็หน้าตาก็คล้ายออกแบบคล้ายหลวงพ่ออยู่ครับ พื้นก็จะเป็นลงยาธงชาติขอบแดงครับ ส่วนข้างหลังนะครับ โค้ดก็จะเป็นรูป น่าจะเป็นรูปถุงเงินถุงทองนะครับ แต่ว่าตรงกลางจะ เป็นรูปโค้ดพอพานครับ น่าจะย่อมาจากหลวงพ่อพัดแหละครับ ครับหลังก็จะเขียนวัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ ที่สำคัญครับเลขครับเลข 306ครับ เลข3หลัก สวยๆครับ รวมกันได้9ครับ เป็นเลขที่สวยนะครับ สวยงามจริงๆครับ น่าเก็บสะสมครับ ตอนนี้ก็เป็นเหรียญที่กำลังแรงเลยครับตอนนี้ ซึ่งมีรูปแบบที่สวยงามครับ จำนวนการสร้างก็น้อย ค่อนข้างน้อยครับ 999 เหรียญ ก็น่าสะสมอีกรุ่นหนึ่งครับ สำหรับที่ใครที่ชอบสะสม ก็ยังหาได้นี่อยู่ในกลุ่มนะครับ ยังพอหาได้อยู่ครับ แบบรุ่นเนื้อก็มีครับ แต่อันนี้จะเป็นเนื้ออัปปากา สั่งจองไปเมื่อน่าจะ 2-3 เดือนที่แล้วครับ ก่อนปีใหม่ครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ครับ เดี๋ยวได้เหรียญไหนมาหรือว่ามีเหรียญไหนของหลวงพ่ออะไร เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครับ ก็ฝากติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะพามาชมเหรียญสวยๆแบบนี้อีกครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไปเท่านี้ก่อนครับ สวัสดีครับ